สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมากดจี้โป่มพี่น้อง ปานงัวผู้ใดที่คืองามแท้ครับ อยู่ในฮ่ม ฮะ นี่ครับ ขุดจี้โป่มพี่น้อง ไปเบิ่งด้วยกันพี่น้อง ปาด เห็นแล้วบ่ ใส ปาด เห็นแล้วพี่น้องนั่น สองตัวเลยครับ เป็นยังอยู่ฮูเดียว มีสองตัว สงสัยผัวเมียแล้วพี่น้อง ป๊าด พี่น้องมาแล้ว พี่น้องมาแล้ว ได้เบิ่งให้เบิ่ง ได้หลายปานใดแล้ว ป๊าด พี่น้อง ได้หลายแล้ว ป๊าด นี่นะ ผู้เดียวบ่ ผู้เดียวครับพี่น้อง นี่ ไปดูพี่คนนี้เป็นไงครับ ตามคันแทนาพี่น้องมื้อนี้ นั่น เสียงอื้ออาเลย ฮะ เมื่อยแล้วบ่ ได้หลายแล้วบ่ ป๊าด นี่ก็ได้หลายเหมือนกันพี่น้อง นี่ ป๊าด พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่เอาเป็นตัวให้เบิ่งกันเลยพี่น้อง ตัวเป็นตัวๆเลยครับนี่ นี่ครับ
ตัวใหญ่ตัวบุญดา
ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ เอาเบิ่งพี่น้องนี่ โอ้ยแม่ นี่ พี่น้องนี่ ตัวแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ย หลายคักนี่ นี่ โอ้ เตะกบ นั่น อุ้ย พี่น้องนี่ดิ นี่ อยากให้เห็นจังซี่พี่น้องนี่ ตัวใหญ่เลยครับนี่ ป๊าด นั่นดิ โอ้ นะ นี่ อยู่ตามคันแทนาพี่น้อง ปุ่นยายคนนั้นได้หลายบ่ปุ่น ได้เห็นว่าได้หลายพี่น้อง นั่น เดี๋ยวจะไปเบิ่งเล่าก่อน
อุ้ย เท่าไก่บุญดันแล้ว
นี่ เดี๋ยวตามไปดูพี่น้อง พี่น้อง กับผมนะครับ ไปดูพี่น้อง ไปดูด้วยกันครับ โอ้ย งัวก็หลายแถวนี้ ไปดูด้วยกันพี่น้อง ดูครับพี่น้อง นั่นได้แล้ว ขุดยังมาถึงสองเทื่อปุ๊บ นั่น ทิ่มแล้ว นี่ ป๊าด เจ้านี่แหม ได้หลายอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย มีตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ ป๊าด นี่ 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 นั่น ขุด วิธีขุดพี่น้องเบิ่งนี่มีหยังนี่ นั่น นั่น เห็นแล้ว ได้แล้วนั่น ป๊าด นี่ จะๆเลย ปุ๊บ นั่น โยนผิดแล้ว โอ้ย นี่ สุดยอดเลยเว้ย ฝีมือนี่ นั่น โอ้ พี่น้องเอ้ย นั่น หลายคักแถวนี้ครับพี่น้อง จี้โป่มเพิ่นว่า อ๋อ งัวก็หิวข้าวแล้ว หิวข้าวเลยหิวน้ำ ใส่หิวน้ำนี่ โอ้ย อย่างงามนะครับ ราคาเท่าไหร่เนาะแบบนี้ครับนี่ พี่น้อง ตีราคาให้เบิ่งแหน่เป็นหยัง เท่าไหร่นะนี่ นี่ครับพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเรานะครับพี่น้อง อยากกินหยังก็ได้กินครับ บ่ต้องซื้อ บ่ต้องขาย อยู่ที่ว่าเราขยันหรือเปล่าเท่านั้นเองพี่น้อง ถ้าขยันแล้ว รับรองเลยได้กินเมิดอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่แหละครับ ตามคะแนนพี่น้อง นี่ โอ้โห นั่นคนสิหมานนั่นแหละครับพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผม